ยังไม่ให้แม่กินนะ
อืม แบบ
เอาว่าไหมนี่ไหม
อืม
มัน
ไปละ
ว่าไหม
บัวเลย
สวัสดีครับเนาะ
อืม ไม่สาย
สวัสดีครับ กินข้าวมาหนึ่ง พี่น้องเลย
อาบน้ำอาบน้ำ
น้องไม่กินก๋วยเตี๋ยว
ตำมะกอกก็พี่น้อง ใส่กุ้ง
ไปกู
กุ้งก็ กุ้ง
ทำไข่
ตำทะเลใส่กุ้ง
อันนี้กุ้งสุก
สุด สุกแล้ว
มันกุ้งดิบ
บอนกล้วยบอนกุ้งอันสด ตำ
ปลาหมึก
แซ่บๆ ใส่ปลาหมึกพร้อมพี่น้อง อืม
เฮ้ย เรื่องน้ำแข็งเรื่องน้ำแข็งเราไม่ใช่เกลียวคือเรา นี่ สวัสดีน้องหยงจะมารีวิว ช่อง
มันบ่อนนี่แล้วเนาะ มันเผ็ด
อืม มันเผ็ดกระดอกกระดอก เสียใส่
ไหนอยากไปอัดคลิปนะพ่อ
อืม
ไปอาบก็ไปอาบรถไป เอาถ้วยก๋วยเตี๋ยวไปน้ำ
มันอยู่ อีกเนาะมันอาจเปิดตรงนี้เนาะ
มันจะอัดนะบ่ เย่มึงอย่างเดียวแต่
กินอย่างเดียวกูบาด
นี่หน่อยบ่อนโฆษณา
เอามา
อาหารนะ
เอามา
ด้านเด่นหน่อย
อืมอืม
ใส่ปุ๋ยอ้อย ถ้ากินข้าวเที่ยงพี่น้อง
มันของเที่ยงไหนแล้วบ่ายสองแล้ว
หืม
เอามาแม่
บ่ายสองแล้วเจ้
อืม
สวัสดีค่ะ
นั่งห้องใกล้มั้ง ลิงกันเหรอนี่ไหม
นะ
มีหลานกันหลานลิงพี่น้องเว้ย
ลาลิงด้า สวัสดีค่ะ มา
ลูกลูกกับพัก
สุกลูกบ่ายเจ้าหาสุกลูกกลัว
อืม
เนี่ย
บอกเลยแม่น้องใหม่กินยัง
กินก๋วยเตี๋ยวจ้าที่นั่งอื้อหือ อื้อหือ
บอกดี
เดี๋ยวว่าไม่เอาไหมข้าเราเงยปาก อันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยว
อืม ครับ
ส่วนยายน้อยอ้วนๆนี่เป็นอะไรเนี่ยลิงเหมือนว่าผ่า
ๆมึงบอกมึงช่วงสั่นแล้วกูสิบอกพ่อสวัสดี
อ่ะ
อืม
ขอกรอบอีกสักอีก ก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
กุ้ยกุ้ยเตี๋ยว ค่อยค่อยเตี๋ยว
ซื้อมาแต่ใส่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวซื้อมาจากบ้านเยบิน
มีแต่มีแต่สอบอย่างเดียว สอนบ่มีได้ไหม
ว่ามันจะมัน
เอาไปสินึกกระแต แต่ ฮะ
อืม เอ้า
ได้จริง ไม่ได้อัน ถ้าดูทักท่านั่นท่านี่ครับ
เนาะเอาอยู่เนาะ
อ่านเรื่องไป
มาว่าว่าถึงแล้วนะนะ เดี๋ยว
จะไปจะขอทั้งมือเนาะ
มาเตะกล้องซะเอานะ ไปเห็นผู้บ่าว เรา เห็นไหมนะผู้สาวใช้
มากินแล้ว
อันนี้ลูกสาวก็ว่าไปซั่นเนาะ
บ่
กินข้าวกับลูกสาวว่าซั่นน่ะ
สวัสดีค่ะจ้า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 
อืม
บัดอีพิมพ์มันคืออัดกับพ่อมันดีแท้ซั่น
เฮ้ย
ว่าก็เลี้ยงสร้างอันเด้
นี่หมายเป็นไอ้ฟิล์มเลยไอ้ไม่อ่ะกับพ่อ นะ
ยายใหม่กินก๋วยเตี๋ยวติล่ะ
อืม
ที่พ่อกินตำบักกอด ตำทะเลติ
ตำทะเล ใส่กุ้ง กุ้งกุ้งหนึ่ง มันกุ้งสด
นะคะเขาเรียกว่าโอ๊ย อีนี่นี่
เลยกิน ไม่ได้ปิดเน็ตเลย
อุ้ย
เวลามีไลน์เข้ามาผมแดงไป
ไอแต่นะคะนี่ชื่อว่ากระรอกนะคะกระรอกภาษาไทยชื่อว่ากระรอก
อยากมา
บ่แซ่บน้ำอีก
อืม ลูกสาวบ่กล้าเข้ากล้องพี่น้อง
เป๊ปซี่ก็บ่มี
แต่อายเห็นแล้วมือ เดี๋ยวเดี๋ยวได้แขนเห็นได้แขน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอายกล้องเดี๋ยวบ่กล้าเข้าใกล้กล้อง
ลูกสาวหลาเด้อ
เฮ้ยทำไมมันลูกฟ้านะ โอ๊ะ
ไป ได้ปุ๋ยพ่อ ที่ปูกล้ามโค้งทั้งสองสามตัวนี่มันไต่ขึ้นมานะปะปล่อย
แล้วมันหนาวอีโปกลางกองวะ
ทำบุญเนาะใส่มาแต่ตรงนี้ มันไต่มาหมอหนำ มาหาสามาส่ง
เนี่ยขึ้นขี้ตมบ่ไป
อืมอารมณ์
ลุมคักลุมแน่
มองร้อน
อุ้ย
ต้นจิกนะ ใส่ปุ๋ยจนย่างบ่ได้เนาะ
แซ่บเสียบ
สัญญางรัดมัน
มาแกะน้ำแข็งก่อน
มีหมูยอมีปลาหมึกมีกุ้ง
นี่นะคะ แม่ของหนูปากกาเขากล่องจากการนะคะ แม่กูเอมี่จะแขน นี่นะคะนี่นะคะ แม่ แม่แม่ฉันใช้ชุดกูกูหวานแล้วค่ะ ใช้เสื้อสีส้มด้วย
สมมุติว่ากินเบิ่งดูก๋วยเตี๋ยวมันแซ่บบ่ คันประเทศลาวมันเอิ้นว่าเฝอด้วยนะ
เฟอ
เอิ้นว่าเฝอ
ประเทศเขา
บ้านประเทศไทยเอิ้นว่าก๋วยเตี๋ยว ถ้วยหนึ่ง หก หกพันกีบเลยนะมันว่า หกสิบนี่หยังวะจำบ่ได้
กี่บ่ละ
กีบอยู่แต่ว่า หกสิบพันกีบ ประเทศลาว ประเทศไทยจักบาทวะเนี่ยยี่สิบห้าบาท ถ้วยละ
โอ้น้อย
ยี่สิบห้าบาท
โดนนั่นโดนได้กินแบบเราไปแล้ว
อืม
นี่นะคะลูกสาวของพี่ไงวิขาหนีนะคะ ขานั่นเหมือน
แต่ที่ผู้ใดลูกสาว
นี่ไง
นี่มันลูกสาว หลานคัก นี่อย่าง
ขนาด
ขนาด
อืม
กินน้ำ
อืม แซ่บ
โอ้ย โอ้ย
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ